เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
เป็นยังไงบ้างคะบท
ก็เป็นละครชื่อเรื่องปิ่นอนงค์นะครับ ก็เป็นละครแนวแบบดราม่าเอ่ออะไรโรแมนติกดราม่าอะไรประมาณนี้
โรแมนติก
ก็โอเคนะ
อืม
ก็เป็นละครที่สนุกดีอ่านบทแล้วออกมาตอนนึง
ได้ได้เล่นด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มครับ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่มถ่ายครับก็เพิ่งเจอกันวันแรกแล้วก็ก็ดีครับก็รออยู่เหมือนกัน
เพิ่งเจอกันวันแรก
เพราะว่าช่องเจ็ดก็นางเอกก็ไม่ไม่ได้แบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็คิดว่าต้องวันหนึ่งต้องโคจรมาเจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ถือว่าดี
จริงๆรู้จักกันมาก่อนเคยเจอกันมาก่อน
ก็ตามงานช่องอะเนาะส่วนใหญ่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อ่ะ
อืม
นานๆปีละครั้ง
นานๆที ปีละครั้ง
มินล่ะคะได้ร
มีนะครั่บ
วมงานกับพี่เวีย
ก็ดีใจค่ะดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่เวียร์เพราะว่าจริงๆก็เอ่อตั้งแต่เข้าวงการมาก็อยากจะร่วมงานกับพี่เวียร์อยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกเพราะว่าแบบเป็นคนขอนแก่นเหมือนกันใช่ค่ะแล้วก็เจอกันตามงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่เคยได้ร่วมงานก็ตอนนี้มีโอกาสแล้วค่ะ
ครับ
เรื่องนี้จะมีฉาก
เรื่องนี้ก็ตบจูบไหม
ยังไม่รู้ครับ แต่พี่ออสก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามันประมาณไหนบทครับ
ก็เป็นสไตล์โรแมนติกอะเนาะใช่โรแมนติกก็ดุๆนิดนึงอะไร
อืมฮะ ใช่ครับ
character ของแต่ละคนนะคะ
ทำใจบ้างยังเพราะของพี่ออสเนาะ
อ่าพี่ออสจัดตลอด
จะไม่ค่อยสนเออ
เออ
ก็
character ของแต่ละคนเป็นไงบ้าง character
character ของผมก็พี่ก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไงท่องมา
แม่ เพิ่งอ่านบทเมื่อกี้อ่ะ
ครับ ใช่ครับก็คือผมเล่นเป็นคุณใหญ่นะครับ คุณใหญ่ก็จะเป็นทายาทเศรษฐี แต่ว่าต้องตกระกำลำบาก เพราะว่าคิดว่าตัวเองฆ่าคนตายอะไรเงี้ยก็เลยโดนให้ไปอยู่ที่ภาคใต้แบบจนกว่าคดีจะหมดคดีความอะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาเพื่อหนีหนีหนีคดีความแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนฆ่าอะไรเงี้ยก็มารู้ทีหลังว่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่า แต่ว่าก็ช่างมันก็กลับมาในระหว่างที่ที่เราอยู่ภาคใต้อย่างเงี้ยก็แบบคือคุณพ่อเราเนี่ยก็ตายอะไรเงี้ยแต่ว่าเรากลับมาไม่ได้เพราะว่าถ้ากลับมาก็ต้องโดนตำรวจจับอะไรเงี้ยก็พอหมดอายุความปุ๊บเสร็จแล้วก็เลยกลับมาเพื่อสืบว่าทำไมพ่อถึงตายในระหว่างที่นางเอกก็เข้ามาอยู่ที่บ้านของเราพอดี ซึ่งก็เป็นครอบครัวแบบรวยฮะเป็นเจ้าของฟาร์มโคนม ซึ่งแบบ
ใหญ่
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็แล้วก็จะมีเรื่องราวแล้วผมต้องแบบเหมือนกับว่าต้องติดวิกผมยาวแล้วก็ไว้หนวดไว้เคราแบบดูแบบเหมือนแบบโจรใต้อะไรเงี้ย
เออ
ก็จะดูแบบโหดๆนิดนึงแต่ว่าก็ก็ดีนะแต่ว่ามันก็ถือว่าเยอะประมาณห้าตอนแรกอ่ะต้องต้องต้องใส่วิกผมยาวแล้วก็ติดหนวดติดเคราอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ character นี้เลยไหมต้องไว้หนวดนี่คือเรื่องนี้เลยวะ
อันนี้ก็เริ่ม ต้องไว้หนวด
จริงๆเราไม่ได้ไว้อย่างนี้ฮะเราเราติดเป็นแบบยาวเลยครับ ยาวแบบยาวมากอ่ะ
เข่าเป็นอะไรอย่างนี้เลย
เป็นเคราแบบเยอะๆอ่ะแล้วก็แบบผมผมยาวแบบ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
เป็นลอนๆจำไม่ได้ว่าเป็นเวียอะไรเงี้ยก็จะแบบ ก็ประมาณนึงฮะ
อืม
ครับดูดุประมาณนึง
ค่ะ ส่วน character มินก็จะเป็นใสๆแล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ ก็ก็จะเป็นเอ่อลูกสาวของแม่บ้านที่อยู่ในรับใช้บ้านพี่เวียอยู่อะค่ะ ก็ก็จริงๆก็คือคนใช้นั่นแหละ <laughs> ใช่แล้วก็แล้วก็เอ่อเรียนแต่แต่ได้รับการสั่งสอนแล้วก็เรียนจบปริญญาตรีด้านการเกษตรมาค่ะ เพื่อมาช่วยเพราะว่าที่บ้านเป็นฟาร์ม
อืม
ใช่ก็ก็จะมีแบบเข้ามาอยู่แล้วก็มาเจอกับพี่เวีย
อืมจะเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ใช่ค่ะ วันที่หกกุมภานี้ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ครับหกหกกุมภานี้เปิดกล้องวันแรกครับ
ใช่ค่ะ ใช่
จะได้ดูกันเมื่อไหร่
ฝากเลยละกัน
เอ่อได้ดูเมื่อไหร่แล้วครับยังไม่ทราบนะแต่ว่าผมว่าน่าจะภายในปีนี้แน่นอน
ฝากละครนิดนึงครับ
งั้นฝากละครละกันค่ะ
ครับก็ ก็เป็นละคร ดีๆเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็เป็นละครเรื่องแรกที่เราร่วมงานกันเรื่องแรกนะครับแล้วก็
ร่วมงานกัน
เป็นบริษัทใหม่ของพี่ออสซึ่งบริษัทมุมใหม่ก็เป็นบริษัทเพิ่งเปิดแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกที่ได้ทำเรื่องนี้ก็ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ก็ดูกันเยอะๆแล้วกันครับ